เท่เท่จริงเท่จริง
คริสแบน
คิดไป
ผมเป็นคริสบาว
สบายดีเด้อทุกคนสบายดี Welcome to K nine P Channel มื้อนี้ก็อยู่เวียงเทียนคือเก่านะทุกคน มื้อนี้กำลังจะไปหา Youd salavan กับแป๊กกี้ เห็นว่าหยุดสักคิ้วอยู่เนาะ หยุดก็ส่งหาแต่สี่โมงแต่กบพัดขาเนาะ ตอนนี้ก็แปดโมงปลายเช้าทุกคน ก็เลยออกมาหาหยุดเนาะหยุดก็สักคิ้ว บ่ฮู้ว่าสักปากหรือบ่เนาะ สักคิ้ว ตอนนี้กำลังสักอยู่เนาะ เดี๋ยวมาแวะหาหยุดเนาะทุกคน อยู่แถวดงคำสร้างนี่เนาะบ่ไกลจากบ้านก็ ไสเนาะบัดนี้ ขับรถอยู่เนาะทุกคน เดี๋ยวก็สิรับ หยุดกับแป๊กกี้ ไปสตูแถว บี พี เค เลยเนาะ เป็นจั่งใดว่าสักคิ้วนี่ผู้ชายสักเนาะ ส่วนหลายเห็นแต่ผู้หญิงเดะ บ่ฮู้ว่าเป็นจั่งใดคือสิแม่นนี่แหละ นี่แหละนี่แหละน่าจะฮอดแล้วทุกคน เดี๋ยวโทรก่อน บ้านหลังใหญ่ดีเนาะทุกคน ฮะ
Let's go, let's go.
โอ้ เข้ามาในห้องก็ว่าอยู่ <coughs> อยู่เทิงเปิดเพลงเนาะ เป็นไง
ยัง ยังเลือกทางหนึ่ง
ยังฝากได้
บ่ทันกินข้าวแต่เช้าซ้ำยาเข้า
บ่ว่า อ๋อ อันนี้มันเป็น เราก็สิบ่ได้แต่งหล่อว่ะเรา
มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดี
โอ้ สักอยู่ว่ะ สบายดี รอแล้วบัดนี้ สักปากนำว่ะหยุด
อืม
โอ้ เท่ว่ะ
คือหนังห้องต่างประเทศเนี่ยไอ้กบ
มา
เออคือคริสแบนนั่นเด้
ผู้ใด คริสบาว คริสบาว
มาเว้าให้เรานี่
ใส่มึงดู โอ้ เท่ว่ะหยุด เชี่ย
มาว่ะ
มาว่ะ บ่ใส่ยาซาดิ
มาทาเพิ่นเสริมหล่อจนบ่ได้กินข้าวแต่แต่เช้าพี่น้อง
เป็น บ่ ฮอดฮอดฮอดตอนจักโมง
ฮอดประมาณสามโมงสี่โมงนั่นแหละ
บ่ เออ สักคิ้วจะเฮ็ดเป็นเส้นเด้เนาะ ใส่เบิ่งดู
ไอ้กบถ่าถ่า
เบิ่ง
ว่าสิเป็นลิเก
เฮ้ยหล่อว่ะ อีหลีหยุด
ครับขอคำนับ
ใส่เบิ่งเบิ่ง เท่เท่
มันบ่ทันลอก
อ่า
ถ่ามันลอกก่อนแม่นบ่หมอ
ไม่อันนี้แกอัน
เท่รีบแบรนด์
แกแท้เสื้อบอกแกเสื้อเลยบอก
อ่ะแก่แก่ลงล้งไปลง
โอ เท่ว่ะ
หยุด กินมาหมดนี้หยุด
ผู้บ่าวคิ้วดึก
รู้แต่ว่าตาหวานขึ้นมา
ปัง
คิ้วกงโอ้โอ้ตามันอันนี้ขึ้นเนาะ
เออ
นี่
ปังถอยถอยถอย
อยากกินน้ำเว้ย
น้ำน้ำอยู่ลงน้ำอยู่ลง
นั่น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 อยู่ลงลงลง
นำจะลง
ไปลงไปลงเลย
ไปเอาไปเลย
ไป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 
แค่อั่นลืมบอกเนาะบอกหมอว่าซักแบบคิ้วอัน เห็นบอกเจเจที่จับพัดลมอะนะ
ห้าหมื่นหนึ่งเป็นห้าหมื่นห้าหมื่นสองหนึ่งแสนห้าหมื่นสามหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าหมื่นสี่สองแสนห้าหมื่น
แล้วซื้ออย่างวะ
เป็นหน้าตรงเด้อโอเค
ทำเป็นละตา
เอ่อ
เข้ม
ส้ม
เมื่อกี้
ขึ้นเว้ย
ตาหวาน
มันเท่า กลมลงแล้วก็มึนขึ้นได้เนาะ
นั่น
อ่าไปอีกคนหนึ่ง
ทำเป็นละตาส้มตาหวานเหมือนดังนางมันมายั่วเทวดา
แม่นนี่แบบ
บ่เปิดบ่เปิดมันบอก มัน
แก้วเล่นพิษคนละนะแก้วเล่นพิษคนละนะ
อ่า เปิดอันเดียวเปิดตัวนั้นเปิดตัวปลาย
เช้าบ่มา หาสิย่องคัก
บ่แม่นปลายปลาย
ๆอี เท่ขึ้นอีหลีเลย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ไอ้ตัวนี้
ลอย
ลงกลมลงก่อนกลมลงก่อนโอเค
ขึ้นมา
เกิดเลย นี่แน่ โอเค
ไม่ค่อยๆยิ้มละพี่
ผมจะพูดว่าตัวตั้มตั้มมูไทยปะนั้นนะไอ้ก็
ยิ้มเยอะ
ฮะเป็นหยัง
อืม
ป้อเฮงเถมัน คันเขาบอกว่ารอคือรอแล้วนะ
กลายเป็นพี่ยุทธสารเลวแล้วเย้
เท่เท่จริงเท่จริง
คริสแบน
คิสแบ็ก
ผมเป็นคริสบาว นักร้องต่างประเทศ
คริสแบ็ก
เออคริสแบน
คริสแบ็ก บอแบบคริสคริสบ่าวบ่าวแม่นสีน้ำตาลเลย
เออ อ่า
คันคริสแบ็กแม่นสีดำ
อืมบันนี้
คริสแบ็ก
มันลงไปคิดแบ็กกันที่
บันนี้ บันนี้มันคริสแบนได้บันนี้ <laughs> สี สีสีคน
สี
ตัดวิดีโอใส่อันที่แบบว่าไอ้ยูส่งมาว่า มาบอกไอ้อยากสักคิ้วนะแล้วเห็นเป็นรูปบอกบอกบอกใส่
มันก็อดหัวได้
โอ้เวลางานเพิ่นบ่ได้ตลกเลย
โอ้
เอาคลิปเสียงตอนที่เราส่งมาว่า
ยัง ยังเบลอนอยู่ติสัก
อายุหมอกไออยากสักคิ้วหั้นนะแล้วตัดรูปแบบเป็นแบบแบบเนี่ยใส่
เป็นธรรมศาสตร์ดีเลยเนาะ แบบคือบ่ได้ซักเลย
ธรรมชาติอีหลี
อันนี้เลย
ก็ก็คือคิ้วอีหลีเด้
ได้บ่
แต่ก่อนมันบางกว่านี้ว่ะ
แจ๋ว
บาง
ว่า
บ่ได้สังเกตมันเลย
บางอะไร
แทบจะแนวบ่เห็นเลยแหละ
ขนาดน้องก็บ่ได้สังเกต
แม่นบ่
บ่เห็นเลยบ่ได้สังเกตว่าอันบางสินะ
ข้อยก็ไปสังเกตตอนนั้นข้อยลงไปสวรรค์คือแล้วนี่
โอเค
โอ้
อายุว่าอาอยากสักคิ้ว
อยากได้ตัดอยากให้ตัดแบบใด มักแบบใดเป็นพิเศษว่าตัด
อันนี้มากินข้าวนะทุกคน
คือคนต่างประเทศเว้ย
ตั้งแต่สักคิ้วมานี่อ้ายสังเกตแต่คิ้วโตเด้หยุด อีหลีเด้ แต่
ตกก่อนนะสอง
แต่
มาท่านหลอกตกก่อน
แต่
อ๋อเขา
แต่
คืออะไรน้องวะคือแล้ว
เท่เลยเท่อีหลี
แทบสิบ่ฮู้เลย
เท่ขึ้นเท่ขึ้นเท่ขึ้นหลาย
อันนี้เพื่อน
สลังสลัง
ใจแท้ก็อยากให้สักแบบนี้หยุดบ่สักเด้
ข้อยสิเช่าครบน้ำมันเลยคันมันซักนั่นน่ะเขาบ่หานยางนำบ่บ่เป็นเลขาดอก
เลิกเลย
จะสั่งหยังก็จะสั่งหยัง
ผัดกะเพราไข่ดาว
ของหยัง เขาไข่ดาวอ้ายผัดซีอิ๊ว มานั่งกินแถวแถวนี้เนาะทุกคนจักหน่อยก็กลับ ไปส่งอยู่สตู ขอให้โซท่าอยู่สตูแห้วแล้วเนาะ <coughs> กินแคมทางบรรยากาศและร้านก็แซ่บเนาะ
เอ่อบ่ได้กินข้าวแต่เช้า
ลองห้องใส่กันน้ำสางโอ้ สามโตก็โอ้
ซักซักแต่ตอนจักโมงอะ
หกนะ
หกบ่ สามชั่วโมงพุ่นเนาะ สามชั่วโมง
สามชั่วโมงกว่า
ปกติชั่วโมงครึ่ง
เพราะมันจะละเอียดเด้มันจะแต้มเป็นเส้นเป็นเส้นเด้ เดี๋ยวนี้ รอขึ้นหลายแล้วคิ้วดกละ
ผู้สาวปานนี้ตายเป็นแถวและผู้สาวมันสิขี่ดีแม็กไล่เหยียบเด้
<laughs> เลย นี่กบสั่งผัดซีอิ๊วเข้ามา
โอ้มีเซยเนาะอยู่เนาะผัดซีอิ๊วก็แซ่บ
เด้ กินนำกันก็ได้
เอาโลด ข้อยอยากกินข้อยอยากกินข้าวจนว่าข้อยกลืนน้ำลงพอดีหมดเป็นตุกบ่ให้กระเพาะมันดี
ครับ บ่ว่าบ่ได้กินข้าวแต่เช้าบ่
แม่น
ซี้อะ
บ่ได้กินข้าวแต่เช้าจักหน่อย ไหนๆหัวหน้าบ่กินข้าวไปสิไปกินปลา
หัวหน้าคิดหลายติ สิไปสักคิ้วสิออกมาเป็นจั่งใดวะ ก็เลยข้าวบ่กินเลย
บ่บ่ เออ บ่เบิ่งอิหยัง
อีหลีเลยตั้งแต่มันซักเข้ามานี่ไอ้
สังเกตเนาะ
ปกติเออ ปกติอาจจะเหลียวเบิ่งแต่หน้าแบบผ่านๆไปนะอันนี้แบบโฟกัสคิ้ว บอส เทเทเทอีหลีหยุด
คันเขาว่าว่าเท่คือเท่โลดคอยบ่เคยตัวดอกความจริงใจ
เท มันแบบบ่มั่นใจนะ มันแบบผมบังคิ้วอยู่
<laughs> เพื่อนคือข้อละ
เท่ เท่อีหลี เท่ว่าตัวมา
เท่
แน่
ยังบ่สิ้น
<laughs> มันมันคือเวลาเราไปย้อมผมเลยแหละเห็นบ่แบบ
คันบ่อ่า
มันตอนแรกมันก็แบบบ่มั่นใจ
แม่น
แต่แบบมันอยู่ไปมื้อหนึ่งสองมื้อไปมัน
กับ กับเฮาตัดผมเนาะบ่แล้วมันสิเข้าส่ง
อ่า เนี่ยมัน
คันบ่ยังว่าสิขึ้นคอนเสิร์ตนี่ละ
<laughs> อ๋อแต่ก่อนเด้
แต่ก่อนแต่ก่อน
เออ ปัดมัดคาราแต่ก่อนแต่ก่อน
เด้อๆ เดี๋ยวนี้มา
ยังปัดคือเก่า
ครับ
เออ
ปลาตก
ครับ น้อง
อืม ใช่ไหม
โอ้โหบ่ตายละบัดนี้
ข้าวเช้าบ่เช้าสวยแรงบ่เนี่ย
แม่น
มันกินบ่ได้นี่ครับ
น่าจะมีไปเอาอยู่ในบิ๊กซี
ฮะ
กระเจี๊ยก
บ่บ่จุ
ที่ไม่หยุด
หือ
อาจจะอยู่กินได้อยู่
อืม มันสิบ่หมด
รอแล้ว บอกว่าบ่มั่นใจจนกินข้าวบ่แซ่บ
เออ
กินน้อยเลยโตกินน้อยหน่อย หยุดกินข้าวบ่หลายแล้วทุกคน นาวใส่ในให้มันส้มเนี่ย กะเพราไข่ดาวเนี่ยเป็นตากินเนาะ แซ่บ นาวใส่แองครับ มื่นกลับจังโมงมื้อน่ะ
เช้าๆนะ
ไปเช้าเลย ห้าโมงหกโมง
หกโมง
อ๋อทุกคนวันนี้ก็กลับมาสตูเนาะฮะ
เอาหมดอายุแล้วนะ จน มันขึ้นอัลติเมทวินโดว์
มาเฮียนเฮ็ดบีท นี่อันนี้เป็นบีทแรก
ก็เดี๋ยวจะเอาเลย
นี่กำลังเฮียนเฮ็ดบีทเนาะทุกคนกลับมาหยุดกันนอนรับให้โซกับเพลง Soccer Soccer Game
ตั้งแรก
อันนี้บีทเฮียนเฮ็ดเองเนาะทุกคน
บ่ได้เว้ย
เนี่ย
ความจริงอ่ะ
เฮ็ดแต่กล่องก่อน <laughs> ค่อยๆไปค่อยๆไปนะทุกคน แล้วแฮลเป็นคนสอนให้เนาะ Teacher Hell V V K เป็นโปรดิวเซอร์เสียเป่าแคนอีกว่า
จบที่เฮาเบาที่สุด อ่า
โว้ย
ก็ไปบ่เป็นนั่นแล้ว
แค้นคอร์ดเดียว
ตัวนี้ได้เฮียนแคนน่ะ ดูนะแม่ลงเฮียน
บอเอลเอลต้องไปไหมเอล
เที่ยวมันบ่เชื่อว่ากูเรียน
เออแหละ
โอ้หมอลำบอกกูอะไรนะ
เฮาก็เฮียนเป่าแคนเนาะ
อันนี้โอ้กูลืมเอาเฮ้ยให้ตัวนี้ซื้อให้กูรักแล้วตัวนี้โอ้ย
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
บ่จักแคน อี ดี เอ็ม บ่
อี ดี เอ็มแคน
แคน อีดีเอ็ม
อีดี เอ็ม
Teacher เฮลให้นะมัน
อีกแล้วต่อบาเบอร์อีกแล้วระวัง
โอ้เริ่มต้นใหม่มันก็ยากนะทุกคนเฮ็ดบีทนี่
กูระวังเด้อก็
อืมฮึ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 
ชัดเจนอู้
เมียคุณกำลังเข้าดู
โบนัสนี้
เริ่มมา อ้าวทุกคนนี่ก็นั่งชิวๆเฮ็ดบีทไอ้ตัวนี้ก็ยังแฮกเด้
เฮ้ยอย่างเงี้ยนะรถ
แฮกซองเฮล
รถรถอะไรรถรถคลิปให้บิดแบนโยรถคลิปมันตัดบิดแบนบิดแบนบอกตัดเพลงไง
เออ อืมเชี่ยโปรเจกต์ข้าม
ตอนนี้ตึงไหมอ่าโปรเจกต์โปรเจกต์ข้ามมาเลย
ข้ามประเทศว่ะ
อ่า โปรเจกต์ข้ามประเทศ
เอาโปรเจกต์นี่เอาโปรเจกต์ข่อยก่อนเด้อ
โปรเจกต์เจ้าก็ดีเลย
โอ้นั่งเฮ็ดบีทไว้เมื่อยนะทุกคนอยากนอนไอโซก็ออกไปนอกไปแต่งกินเนาะเห็นแล้วที่บักกันยุนไปซักคิ้วมาเอ้ามันซักมาใหม่ได้นี่
นั่นป่ะโอ
คลิป อี พีนี่มันมันซักคิ้วได้นี่เด้
้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าไปเลยสักคิวอ่ะ
เด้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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
โอ เห็นอยู่สักคิวอ่ะที่อยากคิว
เอ้า ว่าบ่เชื่อให้นี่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 มันจะไปบอกว่าให้ไปซักจังซี่ซักแบบเจมิงนี่
อ๋อ โอ้ยนะ
สักแบบเจมิงนี่นะนี่นะ
อะไรจะมีวะหมดไปแล้ว
พอดีแจ้งเนาะทุกคนเจ็ดโมงโอ้คิวใหม่ว่ะ
โอ้
เสีย
สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้ บัดนั้นมันจังสิหลอกออกยังบ่ชินเนาะ
โอ้ยเท่แล้วเท่แล้ว
ยังบ่ชินเนาะ
ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งว่าเป็นยังไงเนาะ
ว้า
อ๋อพอดีส่งเดินบินบินจักโมงก็
โอเคเฮาก็ขอบแปดโมง
อ่า
ใจกบเด้อมาส่งขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจกบเด้อที่ มีแต่รถแล้วเนาะไปหับไปส่งไปหันไปนี่ก็ มันบ่มีเหล้าจักสิว่าจั่งใดขอบใจหลายๆเด
เออ เมื่อเมื่อ้เมื่อคืนนี่นะเด้
อ โอ้ย
ไอโซ
ไอ้เจ้า เอาอะไรเจอกันนะ
<laughs> เจอกันเจอกัน
โดยโดยขอบใจแหละ
หยุดนี้จะขึ้นมาคอนเสิร์ตเนาะทุกคน
โอเคจ้าอยู่ดีมีแฮง
โอเคโอเคเอาเจอกันเจอกัน
อะไรความขายอย่าหายมี
เดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับ
ซียูโบคิวนี่เข้มเท่ดีว่ะ <laughs> นี่ส่งนะทุกคน กดให้หน่อยนะ มาโชคดีโชคดีโอเคโอเคขอบใจเพื่อน โชคดี เอากระเป๋าคอมนะทุกคน อีบ ไปแล้ว วันนี้ก็จะกลับไปนอนนะทุกคน เจ็ดโมงเลยเด้ กลับไปอาบน้ำ นอนพัก กับพอดีนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะทุกคน หยุดกับไปเฮ็ดคิวมากับเท่ดีเลย เพิ่นยังบ่มั่นใจนะไปสตูเฮลก็มีแต่คนเย้ยเลย แต่เท่ดีเนาะ มันถึบ บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าเลยทุกคนบ๊ายบาย